บ้านวังขนมกง ตำบลคอทราย อำเภอค่ายบางระจัน เรามาดูวิธีการทำกันเลย นำถั่วเขียวมาล้าง แล้วนำมาคั่วนำไปพักไว้ในถาดให้เย็น เกลี่ยๆน้องให้ออกจากกันด้วยนะ มานวดแป้งกันต่อเลย แล้วก็นวดต่อไป นวดจนกว่าแป้งจะได้ที่ นำน้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไปในกะทิ และนำไปตั้งไฟรอจนมันเดือด เราอาจจะใส่เกลือและน้ำตาลเพิ่มได้ ถ้าใครชอบหวานก็สามารถเพิ่มน้ำตาลเข้าไปได้อีก นำมาพักรอให้เย็น นำถั่วเขียวที่เราพักไว้เมื่อครู่นำมาป่นให้ละเอียด ต่อไปตั้งกระทะบนไฟ รอให้น้ำเดือด แล้วเอาแป้งที่เรานวดมาใส่ลงไปในกระทะ แต่ก่อนจะใส่ลงไปในกระทะ เราต้องใส่ใบเตยเพื่อให้ความหอมในแป้งด้วยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นให้นำน้ำตาลที่เราพักไว้มาใส่รวมกันได้เลย และปิดแรปพักทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง ต่อไปนำถุงบีบมาใส่แป้งขนมเพื่อความสะดวกและง่ายต่อการทำเป็นวงกลม บีบให้ได้แป้งวงกลมอย่างนี้เลย และก็ทำเป็นเลขบวกด้านในวงกลมให้เหมือนกับล้อเกวียน ขั้นตอนต่อไปเป็นวิธีการทอดขนม ให้นำกระทะไปตั้งไฟ เทน้ำมันใส่ลงไปและรอน้ำมันเดือด แล้วก็ทอดขนมได้เลย ขั้นตอนแนะนำคือให้ใส่ข้างหน้าขนมลงไปก่อน และนี่ก็คือหน้าตาของขนม และก็แพ็กเกจที่สวยงาม ขนมกงจากบ้านวังขนมกง ตำบลคอทราย อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี